สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องแสงสิมาทดลองชำกิ่งพิทูเนียที่น้องสะแอ็งได้ซื้อมาจากฟาร์มดอกไม้ที่ลงไปคลิปที่แล้วเนาะจ้ะซื้อมาประมาณสิบกระถางเนาะจ้ะแต่ว่าอยากปลูกหลายก็เลยคิดว่าสิมาลองชำกิ่งเบิ่งเนาะจ้ะอันนี้ก็ตัดกิ่งออกมาตัดแล้วก็ อันแต่งกิ่งเพิ่นไปพร้อมเนาะจ้ะตัดดอกยิ่งตัด อันตัดช่อดอกตอนเพิ่นอันน้อยๆอยู่เนี่ยเพิ่นสิแตกกิ่งหลายเนาะจ้ะเนาะตัดแล้วก็สิเอากิ่งมาอันมาแต่งเนาะจ้ะให้อันชำได้ดีเนาะจ้ะเอาใบออกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะแล้วก็จากนั้นก็สิอันตัดกิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ตัดประมาณยี่สิบกิ่งพอว่าสิได้ยี่สิบต้นเนาะจ้ะ หวังว่าสิได้ยี่สิบต้นก็มาชุบฮอร์โมนเนาะจ้ะเร่งราก แล้วก็เอามาอัน เอามาอันเสียบในอันดิน ดินที่เขาเป็นดินเพาะเนาะจ้ะซื้อมาโดยเฉพาะเป็นดินที่อันบ่มีปุ๋ยหลายเนาะจ้ะเวลารากเพิ่นออกมาก็สิบ่ได้ทำลายรากเนาะจ้ะเนาะ จากนั้นพออั่น ปลูกแล้วชำแล้วเนาะค่ะชำกิ่งแล้วก็เอาฮอร์โมนเร่งรากเนาะจ้ะผสมกับน้ำเนี่ยมารดเพิ่นอีกเนาะจ้ะอีกแบบหนึ่งให้มันอั่นออกรากเร็วๆเนาะจ้ะเนาะอันนี้อั่นเขาเจ้าว่าอั่นมันอาจจะบ่ติดแต่น้องสะแอ็งน่ะชอบทดลองเนาะจ้ะก็สิเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ